นี่นะครับไซส์ละ120 บาทของเรานะครับ เนี่ยระบบยอดแข็งมากนะครับ แข็งเลยเพราะมัน 3-4 เดือนนี้กร้านแดดมากนะครับ แข็งเลยดูนะครับ แบบเด้งไปเลยแข็ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูระบบรากกันดีกว่า เดี๋ยวระวังกี่ได้ดู ระบบรากมันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างระวังอย่าบังกล้อง ครับเดี๋ยวดูดีกว่า ระวังกี่ได้ดูนะลูกค้าถามว่าระบบรากเขาเป็นยังไงบ้างต้นใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลย ครับนี่นะครับ นี่นะครับรากมาเต็มถุงมาก ครับเต็มถุงมาก นี่ดูด้านล่าง ดูด้านล่าง นี่นะครับเป็นรากใหม่ขาวๆนะครับ นี่ครับรากใหม่เลย ระบบรากขดไม่มีนะครับ ผมเนี่ยเวลาปลูกนะครับ เราก็แค่ขี้พวกดำๆนี้ไปนะครับ มีเท่านี้เองครับขี้พวกดำๆสกปรกไปเดี๋ยวนะหวังขี้ไปดูลองตัดเลยครับ เวลาแรกปลูกนะครับแรกปลูกเราตัดออกเท่าไหน เนี่ยปุ๊บครับพวกดำๆนี้คีบออกเลย นะครับ เป็นต้นใหม่นะครับ ไม่มีรากขด 100% นะครับ แล้วระบบรากตะขาบนะครับ ดูรากตะขาบครับ พอเราแกะถุงก็จะอยู่ทรงถุงเลยนะครับเขาจะรัดไว้แน่นเลยนี่เป็นรากใหม่เลยนะครับ ระบบต้นสีดูสีต้นนะครับคือสีใหม่เลยนะครับ นี่คือรากใหม่ไม่มี รอยแตกแบบว่าต้นข้ามปี ครับยอดก็แข็งนะครับ สามารถลงปลูกกลางแดดได้เลยนะครับ ต้นไทรนี้นะครับ สามารถลงปลูกกลางแดดได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ มาเลยให้มั่นใจว่าระบบรากเราดีแน่นอนนะครับ ไม่มีรากขด 100% ครับเรามีให้ท่านเลือกเยอะเยอะเลยครับ ผมเยอะมาก นะครับ ท่านไหน ไอจะเอานะครับ ก็มาเลือกได้ที่แปลงเลยนะครับ โอ้แนะนำเลยครับต้นรุ่นนี้แนะนำเลยแนะนำเลย แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับ มาเลยนะครับ นี่ครับเลือกคัดไปให้ลูกค้ากันนะครับท่านไหนสนใจมาเลยนะครับ รากดีไม่มีปัญหาปลูกกลางแดดได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำการตัดรากคีบรากของต้นเล็กกันนะครับผมสวัสดีครับ